สวัสดีครับช่างยงไฟดีแบตเตอรี่ วันนี้จะมารีวิวที่ชาร์จ แบตเล็กนี้ให้ดูนะครับของ Foxer ตัวนี้ใช้งานมา นานแล้วหลายปีแล้วครับ ยังใช้ได้ปกติอยู่ มีแสดงสถานะชาร์จอยู่ หกแอมป์ สิบแปดองศา สิบสามโวลต์นะครับมันจะสลับกันอย่างนี้ นี่นี่ตัวใหม่ครับแกะกล่องมาจะเป็นแบบนี้ นี่พัดลมระบายนะครับพัดลมระบาย เวลาร้อนแล้วมันจะหมุนนะครับถ้าไม่ร้อนมันอาจจะไม่หมุนมันจะมีตัวจับอุณหภูมิมันอยู่ ตัวนี้หมุนแล้วนะครับ ตัวนี้ผมกดฟื้นฟูไว้ ชาร์จแบตไว้ใช้ที่ร้านนะครับ ขายได้ก็ขายใช้ได้ก็ใช้ อันนี้แกะกล่องมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็ ยังไม่เสียบปลั๊กเราคาบเลย วิธีใช้แบบง่ายๆนะครับ คีบ บ้านผมเรียกคาบ <laughs> บางท่านอาจเรียกคีบ <laughs> แดงบวกดำลบคีบปึ๊บ แล้วมาดูตรงนี้ มันจะขึ้นไฟโชว์แสดงสถานะอยู่ สิบสามโวลต์ สามสิบสามองศา สิบสามโวลต์เอ่อแบตลูกนี้มีสิบสามโวลต์นะครับก็คือไฟมันเต็มอยู่เนี่ย ไฟมันเต็มอยู่ แต่ว่า อยากชาร์จอย่างเงี้ยนะมันเต็มอยู่แต่ว่า คุณภาพมันไม่เต็มร้อยแต่ว่าในแบตมันแจ้งว่าเต็มนะครับกดมันอาจจะเข้ม แต่ว่าอยากฟื้นฟูเอาง่ายๆตอนนี้อยากฟื้นฟูก็คือชาร์จทั่วไปแหละ มันแจ้งแบบนี้แต่เราอยากชาร์จเราก็เสียบเลยครับ จับเสียบปลั๊กเลย นี่มันจะวิ่งแล้ว มาสิบสี่โวลต์ นะครับมันจะวิ่งแบบนี้นะครับ อันนี้คือมันชาร์จอยู่ สามแอมป์สิบสี่โวลต์ นี่ใกล้เต็มแล้วนะครับนี่ ถ้ามันวิ่งอยู่เฉพาะด้านบนท่อนเดียวนะครับมันจะมีอยู่ ห้าท่อนแบตเตอรี่ข้างในข้างในก้อนแบตเตอรี่กระพริบอยู่ ถ้ากระพริบเฉพาะด้านบนนะแสดงว่ามันใกล้เต็มอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับคีบ แบบนี้แดงบวกดำลบแล้วก็เสียบปลั๊กเลยนะครับมันจะทำงานของมันเอง มันจะมีสองอย่างนะครับตัวนี้ ที่ตัวถูกกับตัวแพงนะครับ นี่สังเกตปลั๊กมัน ตัวถูกกว่ามันจะเป็นปลั๊กแบนเอ้ยปลั๊กกลมแบบนี้ เนี่ย มันจะแตกต่างกัน ห้าแอมป์กับสี่แอมป์ด้วยไม่แน่ใจเนี่ยตัวเริ่มต้นมาเนี่ย แต่ผมมาใช้แล้วก็ไม่เห็นมันแตกต่างเท่าไหร่ผมก็สั่งมาทั้งสองอย่างเนี่ย บางทีก็ได้ปลั๊กแบนมาบางทีก็ได้ปลั๊กกลมมาแต่ถ้าปลั๊กแบบนี้มันจะถูกกว่า ก็สองร้อยกว่าบาทนะครับที่ใน TikTok Lazada แต่ที่ร้านผมขายสี่ร้อยหมดแหละ สั่งมาขายเหมือนกันนี่ แต่ถ้าสั่งเองเป็นก็อยู่ในลิงก์ผมจะแปะให้นะครับ ให้ใน TikTok ปลั๊กกลมแบบนี้สองร้อยกว่าแต่ถ้าปลั๊กแบนนี่อยู่ สี่ร้อยแหละสามร้อยกว่า ปลั๊กแบน จะมีสองอย่างครับ อันนี้คีบแดงบวกดำลบ แล้วก็เสียบเลย เชิบ เสียบแล้ว อันนี้ก็คือมันทำงานนะ ไฟสถานะตัวเลขหนังสือมันจะกระพริบไปเรื่อยนะครับสิบสี่โวลต์ คือไฟชาร์จอันนี้อุณหภูมิ อันนี้ไฟเข้าฮะ สองจุดห้า แอมป์นะครับมันจะสลับกันอยู่อย่างนี้ อันนี้ผมเทสแล้วจะเอาเข้ากล่องคืน